รู้สึกว่าเปิดไมค์ได้ยินไหมคะ น่าจะได้ยินนะพูดมาเยอะแล้วไม่เป็นไร <laughs> บางทีก็ลืมนะคะ คือเสียบแต่ลืมเปิดใช่ไหมคะ แต่น่าจะได้ยินนะคะน่าจะได้ยิน ดินอาจจะได้ค่อยๆหน่อยแรกๆก็ค่อยหน่อยนะคะสุก็พูดเรื่องบุญนี่แหละไม่ได้พูดเรื่องอะไรโอเค นะคะเราพูดเรื่องผ้าถุงนะคะเมื่อกี้คุณสุพูดได้ยินไหมคะ อ่ะคุณสุพูดใหม่แล้วกันเนาะ คุณสุผ้าถุงที่คุณสุใส่นะคะเหลือเมื่อวานนะคะเหมือนไหมได้อะไรวันนี้คุณสุใส่มีคนชมนะมีคนซื้อนะคะคุณสุใส่วันนี้นะคะนะคะ นะคะ เหลืออยู่ทั้งหมดสี่ผืนเหลือนี่สองผืนนะคะเหลือนี่สองผืนนะคะเหลือแค่สองผืนเองนะมันไหมเดี้ยเลยนะคะคุณสุใส่วันนี้พรุ่งนี้คุณสุใส่ใส่สีแดงนะคะอันนี้ใส่สีม่วงนะคะพรุ่งนี้ใส่สีแดงแดงอมชมพูนะคะ เป็นแดงแดง สีแดงหวายนะคะนะคะ พรุ่งนี้คุณสุจะใส่สีนี้นะคะ แล้วใส่เสื้อสีขาวขีดแดงนะคะวันนี้คุณสุใส่ขีดดำแล้วก็เสื้อสีม่วงผ้าถุงสีม่วงนะคะ นะเมื่อกี้ไม่ลืมเปิดไมค์ไม่รู้ได้ยินเปล่านะคะเหลือสองสีนะคะใครจะรับก็บอกแต่คุณสุจะใส่พรุ่งนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวผืนนี้คุณสุก็ถอดนะคะเดี๋ยวผืนนี้คุณสุก็ถอดนะคะ ผืนนี้คุณสุก็ถอดนะคะ สีแดงคุณสุเหลือสองผืนเดี๋ยวคุณสุจะใส่นะคะที่ขายเมื่อวานนะคะลองนั้นขายหมดเลยเกลี้ยงเลยนะคะ โอเค เรามาลายนี้นะคะ สีม่วงค่ะนะคะ มาสีแรกเลยนะคะ สีเทาค่ะนะคะ เทาเข้มนะคะตัวนี้เป็นเทาเข้มนะคะ เป็นไฟสีด้านด้านไม่มีเหลียบๆนะคะตัวนี้นะคะ ดูเรียบร้อยดูงานเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้คุณสุไม่ได้เปิดไมค์ไม่รู้ได้ยินบ้างป่ะ คุณสุพูดเรื่องบุญนะคะเอาบุญมาฝากคุณสุไปใส่บาตรเมื่อวันนี้เมื่อเช้านี้มีพระมาห้ารูปนะคะมีพระใหม่สองรูปเพิ่งบวชเมื่อวานนะคะได้ใส่พระใหม่ด้วยนะคะได้บุญด้วยกันเนาะ พี่น้องเขาบวชให้คุณแม่เขานะคะมีพระมา ห้ารูปนะคะแล้วก็ไปใส่บาตรนะคะแล้วก็แต่งชุดนี้ไปนะคะใส่อ่าสบายสีงานะคะสีงาสีแล้วก็ใส่ขิดขอจีนแล้วก็ใส่ผ้าถุง ตัดป้ายนะคะ นะคะ โอเค สีครามยอดฮิตค่ะนะคะเมื่อวานขายครามหมดทุกผืนเลยนะคะ สีครามค่ะนะคะ ตัวนี้เป็นสีเป็นงานฝ้ายด้านๆนะคะ เป็นงานที่ใส่ได้สวยเป็นงานเหมือนใหม่นะคะ เรียบร้อยนะคะ เพิ่งมาด้วยกันเมื่อวานแต่แบ่งขายสองวันนะคะเพราะมันเยอะนะคะ สียอดฮิตคุณสุอีกสีนะคะ แดงเลือดหมูนะคะ สีแดงเม็ดมะขามนะคะนะ สวยมากเลยนะคะใครจะรับก็นะเมื่อวานเกลี้ยงเลยนะคะ เกลี้ยงกึกเลยนะคะ โอเคหมดแล้วค่ะนะคะ ไปลายสามเหลี่ยมนะคะ ไปลายสามเหลี่ยมดั้งเดิมนะคะสีฟ้าค่ะนะคะ นะอันนี้คือลายประจำจังหวัดคุณสุเองนะคะแพรวากาฬสินธุ์นะคะ สีชมพูอมม่วงค่ะนะคะ ชมพูอมม่วงนะคะ ใส่ตัวนี้ก็ได้นะคะวันนี้เข้ากับวันสีม่วงนะคะ เข้ากับวันสีม่วงนะคะ สองร้อยห้าสิบบาททุกผืนนะคะเป็นผ้าถุงใหม่เอี่ยมเลยนะคะยังไม่ได้ขายนะคะ สีชมพูค่ะนะคะ กฐินเราก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ชมพูนะคะ คุณสุจะไปกฐินพรุ่งนี้เช้านะคะ นะคะ วัดพระจันทร์เมืองนะคะนะคะ สี ฟ้าค็อกเทลนะคะฟ้าค็อกเทลเนาะ ฟ้าน้ำทะเลฟ้าค็อกเทลงานผสมนะคะอันนี้ก็ส้มค็อกเทลนะคะ ใครยังไม่ได้ สวยนะคะนะ ชมพู ม่วงอ่อนๆม่วงค็อกเทลนะคะม่วงผสมนมนะเป็นงานผสมนมนะคะ สีลายดั้งเดิมแล้วนะคะ อันนี้มันหวานเรียบร้อยดีนะคะ ชมพูค่ะ ชมพูนมนะคะอันนี้ชมพูนมนะคะ เรียบร้อยค่ะนะคะ เรียบร้อยไปอีกลายนะคะ อันนี้ลาย ในหุ่นนะคะในหุ่นเป็นสีม่วงนะคะสีม่วงทั้งสองลายนะคะคุณสุใส่ก็สีม่วงนะคะ ถ้าจะเอาแบบคุณสุก็บอกว่าแบบคุณสุนะคะ ฟิล์มดำ ยกดอกแดงแล้วก็สี ครีมเบจครีมศูนย์หกนะคะครีมศูนย์ห้าเนาะออกอมเขียวนิดๆนะคะ สวยมากค่ะนะคะ อบแห้งเรียบร้อยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ น้ำตาลค่ะนะสียอดฮิต สีหายากนะสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลโอวัลตินหรือน้ำตาลโกโก้นะคะ สวยนะคะเริ่มแดดแล้วค่ะ เสียงอ่อยๆลงละ <laughs> ตอนเช้านี้ลืมเปิดไมค์ก็ เสียงดังหน่อยนะไม่แดดก็เสียงดังหน่อยนะคะ สีเทาค่ะนะคะ สีเทานะคะ ซื้อใส่กฐินทันนะคะไม่ต้องไปตัดนะคะ ใช้เข็มกัดกัดแล้วก็เชือกผูกแล้วก็พับหัวลงเหมือนคุณสุนะคะแล้วก็เข็มกัดกัดข้างหลังไว้หน่อยเวลาเรานั่งมันถึงไม่หลุดนะคะ ซื้อเข็มกัดทุกอย่างยี่สิบนะคะ หกอันยี่สิบบาทสีที่คุณสุตัดนะคะ สีเดียวกันนะคะเทาอมม่วงนะคะ นะคะคุณสุใส่ม่วนก่อนใช่ไหมคะ เทาม่วงนะคะ ฟ้าน้ำทะเลค่ะ ฟ้าน้ำทะเล capture <laughs> นะคะอยากได้ไหนแล้วลูกคุณสุจะขึ้น run number นะคะดูดูตัวเลขด้วยนะคะดูตัวเลขด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็สีน้ำเงินค่ะ น้ำเงินนะคะ หอมดอกไม้มากดอกยี่โถนี่หอมมากเลยนะคะ หอมหอม หอมอ่อนๆนะคะไม่ได้ฉุน สียอดฮิตค่ะแดงเม็ดมะขาม แดงเม็ดมะขามนะคะ สวยมากนะคะ รู้สึกจะไปเร็วหน่อยนะคะเพราะว่าแดดเริ่มเริ่มจ้าแล้ว สุไม่รู้จะไปได้แค่ไหนนะคะ ชมพูอมม่วงนะคะ สีเดียวกันกับผลหรือเปล่า คนละสีค่ะอันนี้อมแดงนะคะ คนละสีนะคะ แล้วก็สีแดงค่ะ พรุ่งนี้วันที่ใส่สีแดงแล้วกันนะคะ แต่เราตัดด้วยขาวมันก็จะขึ้นนะคะสบายสีขาวก็จะขึ้นนะคะ ตอนนี้คุณสุจะวาดด้วย คุณสุจะวาดด้วยสีดำนะคะ สีดำนะคะ พอดีสีดำมาเยอะนะคะ สีดำนะคะงานเรียบๆนะคะฟืมดำทอดำนะคะ นะคะฟืมดำทอดำนะคะผืนแรกสีดำนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทเนาะ ลายที่สองค่ะลายอยู่ในนี้แล้วนะคะ ลายที่สองลายเดียวกันกับลายนี้นะคะ สีดำนะคะ ดำล้วนนะคะ สีดำล้วนนะคะ แล้วก็ลายขอรักนะคะ ลายขอนะคะ เห็นใช่ไหมคะ ลายขอรักนะคะ สองร้อยห้าสิบบาททุกผืนนะคะ ลายเดียวกันกับหุ่นข้างหลังนะคะ ต้องให้ใช้แสงอาทิตย์สะท้อนเขาหน่อยนะคะ ถ้าฟิล์มดำทอดำนี่ขายยากหน่อยเพราะว่าอะไร ขายง่ายแต่ยกยาก ดูลายยากนะคะ เนี่ยค่อยง่ายหน่อยลายเมื่อกี้นะคะ ขาวดำค่ะ ขาวดำก็ช่วยหน่อยเนาะเออสีดำเข้ากันเบียดเลยนะคะ นะคะ ขาวดำนะคะ ดูภาพนี้ก็ได้นะคะเมื่อกี้ขาวดำล้วนเป็นภาพพวกนี้นะคะนะคะดูขาวดำนี้แทนก็ได้นะคะบอกว่าเอาลายนี้แต่ดำล้วนนะคะบอกว่าเอาลายนี้แต่ดำล้วนนะคะ บอกว่าเอาลายเนี้ย แต่ดำล้วนนะคะอันนี้ขาวดำนะคะ นะคะ มีสีละสองผืนนะคะ แต่ลายนี้ดำล้วนไม่มีนะคะ คาดเอว นะคะโอเค เรียบร้อยค่ะนะคะ โอ้ยเมื่อยเมื่อกี้ไม่เปิดไมค์ไม่รู้ได้ยินเสียงคุณสุหรือเปล่านะคุณสุก็พูดเรื่องบุญนะเมื่อกี้เริ่มต้นนะคะเพราะว่าคุณสุก็ไม่มีอะไรนะคะพูดเรื่องบุญนี่แหละนะคะ อันนี้เป็นต้นวัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ เดี๋ยวเราก็ วันจะไปแล้วค่อยเสียบเพิ่มนะคะ แต่ก็ได้แบงค์ละห้าร้อยเยอะใบละนะคะ นะคะคุณสุอ่านชื่อเมื่อกี้คุณสุไม่ได้เปิดใหม่เลยคุณสุอ่านใหม่นะคะ อันนี้ต้นวัดใต้นะคะเมื่อกี้คุณสุไป เอาเสื้อไปให้ลูกค้าที่ที่ใส่บาตรนะคะได้มาแบงค์ห้าร้อย สองแบงค์คุณสุก็เลยเสียบซะเลยนะคะ <laughs> เสียบเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ต้นวัดใต้โพขำเรานะคะ ส่วนคุณสุเมื่อกี้อ่านชื่ออาจจะไม่ได้ยินนะ เขาบอกว่าให้อ่านบ่อยๆให้เสถียรถึงดาวประดึง <laughs> ให้อ่านบ่อยๆให้เสถียรถึงดาวประดึงเมื่อกี้ลืมติดใหม่นะคะเป็นเรื่องปกติของสุนี่แหละนะคะ ไม่มีอะไรละเรื่องปกติของสุ ลืมเปิดใหม่นะคะ คุณสุใส่สบายนะคะวันนี้สี สีงานะคะงานะคะสีงานะคะผืนนี้หกร้อยนะคะ สีงานะสวยมากนะคะ มีน้ำหนักทิ้งตัวใส่สบายนะคะถ้าใส่ขิดสีแดง ผ้าถุงแดงนะคะใส่สบายอันนี้ใส่ผ้าถุงม่วงใส่สบายขาวก็จะขึ้นนะคะ นะคะ นะคะโอเค ปกติคุณสุก็ใส่อย่างนี้อยู่แล้วนะคะไปวัดไม่ไปวัดคุณสุก็แต่งอย่างนี้อยู่แล้วนะคะแต่งเป็นประจำนะคะ คือสวยตะวันคุณสุคุณสุไม่รอเลิกอะไรทั้งสิ้นนะคะ คือไม่รอเลิกไปวัดอ่ะแต่คุณสุวันนี้ไปใส่บาตรมา ใส่บาตรพระห้ารูปมีพระใหม่ เพิ่งบวชเมื่อวานสุก็ได้ใส่บาตรนะคะ ก็ทำบุญกับพี่สาวที่จะไปวัดภูข้าวนะคะวัดพุทธนิมิตรนะคะห่างจาก อ่า เป็นอำเภอสหัสขันธ์นะคะห่างจากจังหวัดประมาณห้าสิบห้าโลนะคะพี่สาวก็จะไปประมาณเก้าโมงตอนนี้ค่ะ <laughs> ตอนนี้ไม่ได้ใส่นาฬิกาไม่รู้กี่โมงแล้วนะคะ คุณสุอ่านชื่อไประดับหนึ่งแต่คงจะไม่ได้ยินนะคะเพราะว่าอะไรคะ ไม่ได้เปิดใหม่แต่น่าจะได้ยินค่อยๆนะคะ นะคะก็มีคุณจุฑาทิพย์คุณยุสันคุณ คุณระเบียบคุณหนึ่งคุณหน่อยเค้นหนคุณประเชิญคุณภูนศรีคุณอมรคุณบุษดีคุณจันทาคุณสิริพรคุณจิรพันธ์คุณอร อรพินคุณนิพาคุณใหญ่อาจคุณติ๊กคุณป้าผาคุณสมบูรณ์คุณนกนะคะคุณกัลยาคุณมะเล็ดคุณสุ ชุตาภาคุณวราลัยนะคะ พี่หน่อยพี่สุชดานะคะพี่ละอองนะคะคุณจำเนียนคุณนพรัตน์คุณลำดวนคุณดุษฎีนะคะคุณสุรังทิพย์คุณตึงคุณคำผิวและคุณวราพรนะคะคุณวราพรนี่ เอฟ ซี คุณสุวรรณเพ็ญคุณปานทิพย์นะคะคุณว วารุรัตน์คุณจจทุมคุณจุธามาคุณละเอียดและคุณลำไยคุณสิริ และคุณป้าแอลคุณมาลินีคุณบุษดีนะคะ คุณ พี่คุณคุณลำไยคุณอยู่เย็นคุณลำไยอีกนะคะคุณส้มลิ้มพี่แป้งคุณลำไยอีกนะคะคุณเกียนใจนะคะคุณจิจิลาคุณมน คุณมนัชยาและคุณสิริพรคุณวัชรานะคะและคุณวะ วรรัตน์นะคะ คุณนวลจันทร์นะคะ แล้วก็คุณคุณนวลจันทร์นี่คุณสามจุดหรือเปล่าคะ คุณสมควรคุณ คุณธนานัทธนานันท์คุณลำใหญ่อีกนะคะ คุณกัญญานะคะ คุณสุก็จะอ่านซ้ำๆเพื่อให้อะไรคะ เพื่อให้เพื่อนๆที่ทำได้อนุโมทนานะคะ บุญกุศลที่ทำเขาว่าจึงเอ่ยถึงนะคะระลึกถึงทุกครั้งกุศลเกิดทุกครั้งแสงสว่างเกิดทุกครั้งนะคะ ให้ระลึกถึงทุกครั้งนะคะ บุคคลไหนแล้วก็คุณสุก็ขอบคุณที่ ให้ร่มคุณสุมานะคะ ให้ร่มคุณสุมาคุณ คุณสุเขียนชื่ออยู่คุณ คุณติ๊กนะคะ คุณติ๊กนะคะ ส่วนเสื้อนะคะของคุณ ของคุณสามจุดนะคะ เดี๋ยวคุณสุจะถักอีกชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ของคุณบุญเลิศก็จะถักอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ฉายนะคะ แล้วก็ของคุณ จี จอยจี้จันยานะคะ เหมือนคุณสุนะคะเราจะส่งให้นะคะ ส่วนคุณ แสงอรุณนพเก้านะคะนะคะ แล้วก็อยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ของคุณปานทิพย์นะคะ ปานทิพย์เดี๋ยวจะส่งให้นะคะไม่รู้ว่ารอลูกเขารออะไรนะคะ แต่ของคุณ จัญญาก็ คุณจี้จัญญาก็ไม่ได้รออะไรนะคะ ก็จะส่งนะคะเดี๋ยวคุณสุขออนุญาตเอาสบายออกนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะแดดมาแล้ว สบายผืนนี้เหลือผืนหนึ่งแต่คุณสุจะสบายไปพรุ่งนี้ไปวัดนะคะ สบายรอวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ของจะมานะคะ สีขามสีอะไรก็จะมาวันจันทร์นะคะ เจ้าของ ร้านเขาไปที่บ้านโพนไปดูที่ บ้านแม่เขาก่อนว่าเหลือกี่ผืนนะคะ เพราะว่าที่โอท็อปหมดนะคะ ไม่มีนะคะ เหลือแต่สีแดงซึ่งมันมันไม่ชอบนะคะ สีแดงก็มีนะคะมีอยู่เดี๋ยวถ้าใครเอาสีแดงก็สั่งเพราะว่าวันจันทร์จะไปดูสบายรอดูสบายนะคะ สบายสีครามนะคะ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวเขาจะดูว่าได้กี่สีนะคะ ก็รอชมเนาะสบายสุก็ขายแค่หกร้อยถูกมาก ไม่ต้องนั่งรถต่อเรือมานะคะ นั่งรถมาซื้อก็ไม่คุ้มหรอกค่ะนะคะนะ ซื้อกันถูกคุ้มฝ่านั่งรออยู่บ้านรับได้เลยนะคะคุ้มฝ่าเริ่มร้อนแล้วนะคะโอเคสำหรับบุญสุก็ทำให้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวก็จะไปซื้อขนมนะคะทำโรงทานนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆเงินมีเท่าไหร่ทำหมดนะคะทำหมดขายได้เท่าไหร่ทำหมด <laughs> ทำหมดนะคะ <laughs> นี่ค่ะเออมีตะกร้าใบหนึ่งสุดติดเมื่อเช้านี่เองนะคะนะติดเมื่อเช้าติดเรียบร้อยนะคะแต่ว่าใส่สีม่วงเลยติดสีม่วงไปนะคะติดเรียบร้อยใครจะรับคะนะคะ ติดเรียบร้อยนะคะนะดอกไม้กุหลาบสาม สามดอกแล้วก็ใบนะคะโอเคนะคะติดเรียบร้อยแล้วนะคะใครจะรับนะคุณสุคิดแค่เท่าไหร่คะนะคะ คิดแค่สามร้อยแปดสิบบาทนะคะโอเคใครรับรีบรับเลยนะคะใบนี้สวยเก๋นะคะเอาไปตั้งปุ๊บมันนี้ก็สุก็ใส่มือถือนะคะ ใส่มือถือนะคะใส่กระเป๋านะคะ เวลาเราไปวัดเราไปทำบุญเราไม่ต้องเอาใบใหญ่เพราะเราไปฉับฉวยนะคะเราไปกฐินแป๊บๆนะเราเอาใบใหญ่นะคะคุณสุมีกระเป๋าที่จะติด หลายใบอยู่นะคะ แล้วก็มีคนรับใบนี้ใช่ไหมคะ ใบนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณสุติดให้นะคะติดให้นะคะ ติดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ใบนี้นะคะนะ อันนี้ก็สี่ร้อยบาทนะคะพูดถึงสวยมากกระเป๋าสองร้อยอันนี้สองร้อยถูกมากนะคะถูกมากนะแต่คือยังไม่ติดนะคะเอาแบบเอาแบบนี้นะคะ สวยดี นะคะสวยดีนะคะ เดี๋ยว ดอกไม้มาน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะคะคุณสุถึงจะโชว์กระเป๋านะคะน่าจะทันนะคะนะคะทันนะใบเท่านี้ก็ใบเท่าคุณสุนะคะดูเรียบร้อยเหมาะกับใบเหล่านะคะส่วนใบนี้สุติดเมื่อเช้านี่เองเพื่อไปใส่บาตรเมื่อเช้าเก๋นะคะนะสามร้อยแปดสิบบาทรีบรับเลยนะคะโอเคถ้างั้นก็บอกเอาบุญมาฝากนะวันนี้สุก็ทำบุญไปแล้วสองร้อยวัดพุทธ พุทธนิมิตคือวัดภูข้าวนะคะเมื่อวานก็ทำไปแล้วสองร้อย วัดดงเมืองนะคะไม่ใช่วัด ศรีศรีเมืองนะคะศรีเมือง วัดดงเมืองพรุ่งนี้นะคะขอทุกอย่าร้อนเลยนะคะคุณสุถ้าไปร้อนกลับมาเดี้ยงเลยนะคะพอจะร้อนแต่คุณสุก็โอเคแล้วนะคะมันทนได้แต่ทรมานน้อยลงก็กินยาตลอดนะคะเมื่อวานลืมยาอย่างตีมากินยาเลยแล้วพรุ่งนี้จะใส่สีแดงวันนี้ใส่สีม่วงนะคะถ้าคนไหนจะเอาผืนของคุณสุก็บอกว่าเอาแบบคุณสุใส่นะคะเหลืออยู่สองผืนผืนนี้นะคะสีแดงจะใส่พรุ่งนี้ลายนี้นะคะแล้วก็ใส่ขีดสีแดงสบายสีขาวนะคะรอชมนะคะเดี๋ยวเอาบุญมาฝากเนาะก็บุญทำเรื่อยๆนะคะสะสมฝังดินไว้เรื่อยๆนะคะเราก็ทั้งให้ทานทั้งทำบุญ <laughs> ทั้งให้ทานทั้งปฏิบัติธรรมนะนะคะก็ปฏิบัติธรรมก็คือการรู้ตัวนะคะการรู้ตัวการตื่นตัวการรู้ตัวเอาจิตไปแนบกับกายตลอดเวลาก็คือมีสตินั่นแหละนะคะให้มีสติกับตัวเองแล้วเขาก็ดำเนินชีวิตไปถึงเส้น สิ้นสุดก็คือเส้นชัยของเราคือความตายนั่นแหละ นะคะก็คือเดินไปแบบไม่ประมาทนะคะโอเคธรรมะรักษานะคะสวัสดีค่ะ